เพื่อนๆระหว่างทาง
เออ เขารู้ว่าโทจะกินไอ้นี่แมงแคงขาโบ
แมงแคงขาโป้ <laughs> เพิ่งรู้ว่าแมงแคงมีชื่อแมงแคงขาโป้เพื่อนๆเพื่อนๆฟังเสียงจักจั่น พอดีแวะ กลางทางค่ะ เขาเขียนว่าน้ำตกเฒ่าโต้ก็เลยแวะมาดู ร่มรื่นมากเลยนะ แต่ไม่รู้มีน้ำตกหรือเปล่านะคะ เพราะว่ามันแล้งแล้ว แต่ร่มรื่นดีแล้วก็มีเสียงแมลง เออ สวยอยู่นะพี่หมี
เสียงน้ำเนี่ย
ตัวต้องพาเขามาดูหน้าฝนนะเนี่ย
เสียงน้ำเสียงน้ำ
เออ มีจริง ๆ ด้วยทุกคน ดูนะขนาดมาอยู่ตั้งหลายปีไม่เคยแวะเลยนะ พี่ยังไม่เคยมาเลย แต่ป้ายเยอะมากค่ะ <laughs> ป้ายเนี่ย นั่นนู่นนี่เนี่ยเต็มไปหมดตามต้นไม้ ป้ายเยอะ อ๋อ มีทางเดินด้วย เออ ชอบชอบอ่ะ เนี่ย พี่หมีมีทางสำรวจด้วย ฟังเสียงป่าดูสิ
เสียงน้ำตกหน่อยที่
นั่นไง ไปไหมตัวลงไปไหวไหม
นะ
ลงไปทางนั้นเนาะ
อืม
อืม มันก็ดีอยู่ น่ามาเดินเนาะ เนี่ยก็จะมีป้ายอะค่ะ เต็มไปหมดเลย สีม่วงสีเลย ชื่อต้นไม้มะค่าโมงประดู่ป่า อ๋อ เคยได้ยินแต่ชื่อมะค่าโมง เนี่ย ชื่อต้นไม้เต็มเลย สีม่วงๆค่ะ เต็มเลย <laughs> พี่หมีตัวไม่พาเขาไปดูน้ำอ่ะ
ตรงไหน
ลงตรงนี้ไงทางเดิน มันไม่ค่อยไกลหรอก มันเป็นทางเดินเล็กๆ แบตก็จะหมดแล้วนะคะทุกคน โอ้ น้ำใสไหม ถ้าภูผาตอนเด็กมาเจอนะ ถอดกางเกงอย่างไวอ่ะ <laughs> แล้วไม่ได้ถามเราเลยนะว่าเล่นได้ไหม รีบวิ่งมาถอดกางเกงก่อนเลย น้ำใสค่ะเพื่อนๆ แต่ว่าน้ำน้อยเนาะ เดี๋ยวนี้ก็คือน้ำตกแต่ละที่อ่ะ แถบอีสานอ่ะ แทบจะไม่มีน้ำแล้วค่ะ เออ มีปลาด้วย อึ๊บ เขาก็อุตส่าห์มีน้ำให้เป็นน้ำตกให้เราอยู่นะ สมัยก่อนน่าจะ
เออแบบนี้ก็เริ่มนอนเนี่ย
น้ำน่าจะแบบ หนาวดิ
อืม
ถ้าเป็นสมัยก่อนเนาะย้อนหลังไปหลายๆปีเนาะ น้ำน่าจะเยอะอะเนี่ยทางน้ำ แต่นับวันก็คงจะแล้งไปเรื่อยๆแหละอุ้ยตาย รู้แล้วถ้าเกิดยายมานะ พี่หมี ถ้ายายมาเราต้องชวนยายมา ปิกนิกที่นี่นะ เอา อุปกรณ์ตำส้มตำมาด้วยนะ เฮ้ยเพื่อนๆเราเจออะไรไม่รู้ นั่นไง เหมือนที่ไอ้นี่เลย เนี่ย แมงมุมขายาวอีกแล้วอู้พี่หมีดู พี่หมีดู เพื่อนๆดู โอ้ว่าเจอที่อะไรนะ สกลนครเนาะอยู่ที่สองดาวอ่ะอำเภอสองดาวอ่ะโอ้โหอันนี้มาเจอที่หนองบัวลำพูนะคะ เพื่อนๆดู สยองสยมาก โอ้เขาอยู่รวมกันเป็นแบบ ฝูงชนมหาศาลของเขามากเลยโอ้ขึ้นไปหมดเลยอ่ะใช่หมดเลยค่ะเพื่อนๆดูนะเนี่ย พอเราอยู่ใกล้ๆเขาก็ขยับตัวเนาะพอเราเดินมาเนี่ยเห็นไหมเขาจะดึงดึงดึง นี่ คือขาเขายาวมากเลยนะเพื่อนๆคือน่าจะประมาณ เดี๋ยวดูค่ะ ประมาณเกือบ2 นิ้วครึ่งเกือบ3 นิ้วอ่ะ ความยาวอ่ะ แต่ละขานะ เห็นแบบนี้แล้วขนลุกนิดหน่อย โอ้เนี่ย อาณาจักรเขาเลยค่ะอยู่ตรงนี้ เยอะมาก เดินไปตรงนี้ได้เนาะ อู้อู้อู้ พี่หมี เวลาเดินเขาได้ยินเสียง เขาเดินด้วยนะ ดังซ่าซ่า เนี่ยเวลาเขาเดินเขาจะยิงเสียงซ่าซ่านะ ตรงนี้ก็มี แต่ไม่เยอะเท่าซอกตรงนั้น แล้วมีคนมาก่อไฟตรงนี้นะ ก่อไฟได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้เขาจะเดินมาตรงไหนนะ โอ้ ถ้าหน้าฝนน่าจะเดินไม่ได้นะแถวเนี้ย น่าจะลื่น นี่เขาเห็นน้ำมันไหลตรงนี้ เออ อันนี้ดอกอะไรเนี่ย มีกลิ่นด้วย นิดหน่อย ไม่รู้ดอกอะไรนะ มีกลิ่นหอมนิดหน่อย นี่ค่ะ ดูมือมอมแมมที่ไปปีนเขามา ปีนถ้ำมา มือมอมแมมยังไม่ได้ล้างเลย อ๋อ นี่มีน้ำตกธารเล็กๆ ลำธารเล็กๆ อยู่ตรงนี้ ก็คงจะลงไปได้เรื่อยๆ ไหมพี่หมีว่า ทางนี้เหรอ แล้วเราเดินขึ้นนั่นเนาะ ไป งั้นก็ ก่อนจะบอกเรา ที่ชอบปีนป่ายไม่ใช่อะไรนะ เพราะว่าจะได้ออกกำลังด้วย หมีตัวมาได้ไหม ระวังนะ ตัวขาไม่ค่อยดี หน้าฝนนี่มาไม่ได้นะ โอ้ อันนี้ต้นกระถิน มีขนนกขนไก่ด้วย มีใครมากินไก่อยู่ตรงนี้ อ๋อ ไม่น่าถึงได้ไม่มีคนมาขายของ อ๋อ มีผีเสื้อด้วยพี่หมี อ๋อ มีทางเดินที่ ถ่ายเห็นผีเสื้อไหม พี่เขาว่า